สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ตอนเช้า ฝนกำลังจะตกพี่น้อง มาถ่ายอัปเดตสวนหลังบ้านให้พี่น้องเบิ่ง กำลังปลูกพี่น้องเอ้ย กำลังฮ้อน กำลังเอาในผักลง เตรียมปลูกแล้ว เบิ่งผักเทียมลุงพลงามคักพี่น้อง ปลูกไว้แต่ปีกาย มันงามมันรู้พี่น้อง ปลูกไว้ สโนกำลังสิมาปีกาย โอ้ ต้นบักกะปูเฮายังอยู่บ่เนาะ โอ้ พืชแล้ว พืชแล้ว แม่ม
โอเคอยู่บ่
พืชแล้ว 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 พืชแล้วตัวนี้ก็
หันได้ไปนุ่งเสื้อนุ่งโซ่เลยวะ
หนาวเด้อ ยังหนาวยังมื้อเช้าอยู่พี่น้อง มัน 10 ดีกรีบ่จักเด้อ ปลูกบักแตงล่ะ เอาบักแตงลง
เมื่อวานนี่ปลูกแล้วลืมหด โอ้ย หมดกลับคืนมา
ผักกาดคิว เป็นหยังเนาะ ภรรยาลุงพลเลยเนาะ คอยกาก
<laughs>
ผักกาดหินพี่น้อง ผักกาดหิน
บ้านพี่น้องเอิ้นผักอีหยัง คือบ้านเมียลุงพลเอิ้นผักกาดคิ้วอันนี้นะ
เดี๋ยว บ้านเปิดผักกาดคิ้ว เกิดไปรถได้เนี่ยนะ เกิดไปทั่ว
เอาแกนมันหวาน คันตั้งปลูกเองมันก็บ่งาม
พี่ เด็กกำลังเกิดนะ
บ่งามดอก อันนั้นมันแบบ
ผักกาดหินนะ
มันทีเกิน
โอ้ อากาศร้อนละคักพี่น้อง ได้ออกมาอยู่นอก
ยังบ่ทันฮ้อนดอก เดี๋ยวนี้นะเมษอย่างก่อนมื้อนี้นะ เมษ 10
17
17
16 ประมาณ มื้อนี้ 17
16พฤษภาสิว่าพฤษภาวันนี้
นี่ผักนี่มันทั้งบ่ได้ไปปลูกนะ
ผักไชอันนี้
ต้น
มะละใช่ไหมมะละบ่
คนไทยคนมาละ
มะละกีนก
คนลาวเอิ้น
ผักไซ
ผักไส้
เด้อเด้อโนแต่บ้านเมียลุงพลเอิ้น ผักหะอันนี้
บ้านเลยมันคือกัน
แต่ละบ้านเอิ้นบ่ได้คือกันให้คนแต่ละเขต
เจ้าอยู่เหนือแถวเหนือเขาเอิ้นนั่นนะ
เมียลุงพล
แถวเชียงใหม่ก็ว่า
เมียลุงพลอยู่เหนือ
เชียงใหม่เชียงรายเขาเอิ้นเท่านั้นแหละ
ลุงพลอยู่ใต้ ลูกก็ได้ลูกซอด
ชน
ซอดเหนือกับซอดใต้
จ้า
ก็แม่นแต่ว่า
จอดไชยบุรีกับสวรรณเขต
อืม
โอ้กำลังงามอยู่เนาะ ประกาศหินโอ้ย
เอาสิเอาไปออมใส่ไก่พี่น้อง
เมื่อวานได้กินนั้นลาบกุ้งเลยไปเก็บเอาอยู่ในหน้าบ้านมันกำลังออกจอกนะ
โอ้ยโคตรคิวเลยนั่นน่ะ
ปาด ตวดดังเลยว่าแม่นนั้น
ปานอันวาซาบิเห็นปะ
เดี๋ยวก็ว่าสวีเลยตวดดังนะ
อยู่หงยางล่างอยู่หงยางตู้เย็นก็มี
จนมะเขือเพิ่งก็
มะเพชรนี่สิได้ปลูกบ่บุสิรอดบ่บุ แต่มะเขือนี่รอด
บ่ได้ไปยามพี่น้องชาวมงเนาะเขาจะปลูกนั่นเลย
เขาจะมาหันวันที่20ปลายพุ่นเขาจังสิให้ลง
ว่าบ่
เย็บ พวกฟาร์ม แต่ได้ยินมาม่าว่าสิไปอยู่มื้อนี้นะ
ว่า บ่ได้ไปส่องมึงเนาะ
ซองให้ติดดินนั่นนะเขาจะปลูก
บ่ส่องมึงเขาปลูกยังไง
เขาก็มีกำหนดให้ไปปลูกว่าวันที่ใดวันที่ใด
ต้นผักก็คือพี่น้อง ผัก หอมลาบผักเสริมบ้านลุงพลเอิ้นผักเสริม ผัก ขาวทอง เต็มกำลังเกิดพี่น้อง ต้นมะงับโปลุงพล เป็นหมากก็ได้นะ
ว่าสิแกะเอานั่นไปว่าสิแกะก็บ่มีเวลาสินางเลย นายฮักตูหั่นนะ คันบ่แกะมันหัดแบบเป็น
เอาลงแล้วเปล่าอยู่ดู
หยังแล้วบ่ทันได้แกะในมัน เอาขึ้นไปหักบ่มีเวลานางเลยนะ ออกจากนี่แล้วก็กินข้าวแล้วไปเวียกรถแต่ละมื้อเสาะหลายมื้อเบิดทิศทิศนี่นะ
ผักอีตูแล้วมันขาด
งานก็ทำเวียกบ้านก็อยากทำอีหยังก็อยากทำเบิดบ่มีเวลา
ปลูกบ่มีผักอีตูมันก็แล้ว
โอ้ย
มันต้องมีผักอีตูคนเรา
ปลาแดกขาดบ่ได้ ประเภทนี้นั่นก็เอาเข้าในบ้านก็ได้ มันสิแตกมาอยู่อันนี้กะ
กินข้าวเหนียวจ้ำปลาแดก อยู่เฮือนสูง คนลาวเฮาเสียงแคนอยู่บ่อนใดคนลาวอยู่บ่อนนั้น
ไปข่อยคือบ่ได้ยินบ่เห็นเป่าแคน บ้านข่อยก็บ่ได้มีแคน
บ่มีหยังก็เป่า
โห
บ่เห็นบ่เฮาเมื่อปี กาย
ตัวนี้งาม ตัวนั้นพูดก็งามงามโลกมื้อนั้นก็งาม กินจนบ่เบิด มีแต่ต้นบักใหญ่
เออบักเดนิสมันเฮ็ดห้างโพดนั่นก็ว่า ประหยัดเงินน่ะบักลูก ขี้
Oh yeah, I know that ปะ Actually มันต้องกวมกันจักหน่อยแม่นบ่
เพิ่นประหยัดเงินเฮ็ดบักห้าง
เจ้าสิไปเว้าหยังบักเดนนิดบ่ได้แม่นบักเดนนิด บักหยังก็
ก็บัก <laughs> เล่นที่
แค่นั้นไปหานะ2,500พี่น้องเอ้ยหัวน่ะ
เด้เฮ็ดทั่วจ้างเขาเฮ็ด
ด้านนั้นน่ะ
ด้านหนึ่งอะ 2,500อยากได้2,700
อยากได้2,700ต่อไปต่อมาเหลือ2,500
ด้านเดียวนะ
มันพังลงละ เอาว่าเฮ็ดหลายปี
เฮ็ดเองก็เป็นอยู่มันจะเฮ็ดนะ
โอ้ยเสาดอก
โน้เฮ็ดได้อยู่เฮ็ดเองมันหนัก
แต่ว่าจ่ายคนละ 1,200จ่ายคนละ1,250เนาะ
จะเสียเวลา
เพราะว่าเพื่อนบ้านเขา จ่ายช่วยกัน50 50
อันนี้ต้นฟักก็นั่น
ผักหึกบ่ เขาเอิ้นหยัง สาร นั่นน่ะ
อยู่มีแต่สลายอยู่คนทางเหนือเขากินนะ
คนทางเหนือเขาจะกินอันนี้นะ
คนเชียงใหม่เชียงรายแถวไชยบุรีทางเหนือ
คนบ้านลุงพลบ่ฮู้ซ้ำว่ามัน
อยู่แต่ บ่มี บ่เคยเห็นจักเทื่อแถวใต้นะ
จะไปเขากินมากมันใบมันก็เป็นตะกินแบบเป็นกินได้คืออันนี้แหละ ยังบ่ได้ล้างปานนี้หาก็ตื่น
มาแต่เวียกจะมุ่งคืน
เลิก 11:30มาฮอดเฮือน 12 โมงเที่ยงคืนละ
1 โมง
<laughs> 2 โมงไปนอน
มื้อเช้า5 โมงครึ่งตื่นนี่ล่ะ
ตื่น5 โมงครึ่ง <laughs> หลับ3 ชั่วโมง โอเคหัก4 มื้อ หัก4 มื้อมีเวลานอนนี่บ่ฮู้แล้วหลอกบ่จัก
เก็บเอาเบิดบ่
เก็บเบิดนี่แหละชีวานใหม่อยู่
เดี๋ยวผักอีตูในผักอีตูลง
ผักอันนี้ คือผักหอมผักสีคือกันเนาะ เวลาบางทีเขาตั้งใจปลูกบ่งามเด้อค่ะมันเกิดเองมันจะงาม ตัวนี้มันมักหนาวผักอันนี้นะ
แม่น
ผัก
มันเกิดเองแม่มันจะงาม แต่เราตั้งใจไปปลูกกันบ่งาม
มันมักอากาศเย็นจังหน่อยเด้อ
แม่นนะมันขนาดลบยังบ่ตายเลยนะ
บ่ได้ตายเด้อต้นอันนี้นะสโนตกมากะสโนยุบไปก็ขึ้นมาใหม่ผักอันนี้นะ
เก่งนะผัก
เก่งคือหยัง คือกระเทียมคือกันเนาะ
นะ ในมันคือกันนะมันตกลง ปีหน้ามันเกิดอีก
คิดว่าสิเก็บของในบ้านถิ่มมื้อนี้สิว่าไปถิ่มเอง สิรถไปถิ่มเสียถิ่มเอา โอ้สิแนวบ่ใส่สิถิ่มเบิด พวกสปีกเกอร์พวกนั้นถิ่มเบิดแล้วนะ
เนาะนั่นน่ะ
โอ้โดงเซโน สิเฮ็ดแค่นี้แหละ
ถิ่มมันเนี่ย โอ้ฝนสิตกมื้อนี้
แต่นี่นะแม่ต้องใช้อันยูทูบ Wi-Fi
เกี่ยมตรงน้ำเมียน ฝนสิตก ฝนสิตกอยู่บ่นี่เนาะเบิ่งมืดฟ้ามืดฝนมาอยู่เด้อ บรรยากาศท้องฟ้าเบิ่ง ฝนสิตกอยู่บ่นี่ฮะ เกี่ยมทั้งตรงน้ำอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยสิโต๊ะอะไรดิ
ตรงน้ำไว้หดผัก อยู่แบบ เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องเอ้ย
อยู่แบบพอเพียง
เศรษฐกิจพอเพียงแล้วเนาะ อยู่แบบพอเพียง ยามร้อนก็ปลูกผักเองพี่น้องเอ้ย บ่ได้ปลูกขายดอกปลูกกินพออยู่พอกินนี่ละ
บางเทื่อปลูกยังบ่กินซ้ำไปซื้อกิน อ๋ออันนี้
ป๊าดจน เนาะปลูกใส่เพาะนี่นะสบายพี่น้องเอ้ย มันสิ
งามคักเลย
งามดี เอาลงแล้วผักกันผักบงในผักบงจะลง
ลงละ ลงนานแล้ว
ปลูกแล้ว อ๋อ โอ้ก็ปลูก
ผักบงผักชี เออ หอมป้อม ตัวนั้นว่าสิปลูกผักอีตู ตัวนี้ผักชีเลย
ผักซีก็ได้ได้ผักซี คนลาวเป็นผักชีเนาะ
ผักชีลาว ไทยเอิ้นผักชีลาวบ่แต่ลาวเอิ้นผักชี คันไทยเอิ้นผัก
ซีลาวยังผักชีซื่อๆนะก็
คันไทย ผัก คันไทยเอิ้นผักชีแล้วกับเขาเจ้าเอิ้นหอมป้อมเฮาหันเขาเอิ้นผักชี
ดูว่า
อืม
ปองหัวปองเลยผักชี
อืมคันอันนี้คันนี้เขาเอิ้นชีลาวนี่
คือว่าซีลาวเนาะบ้านเฮาคือผักชีซื่อๆ
เนาะแต่มันเขาก็มันแบบเว้าชื่อเนาะ คนลาวเอิ้นผักชีเขาเอิ้นผักชีลาว
เป็นผักไทยเด้ผักชีไทยบ่มีบ่
บ่มี
มีแต่ผักอีตูไทย ลาวเอิ้นผักอีตูไทย
แต่บ้านแต่ละบ้านละเมืองเอิ้นบ่ได้คือกันชื่อ สิ่งชื่อของชื่อหยังก็ตาม
มังไม้เอิ้น
หมากไม้คือกันเขาเอิ้นบ่ได้คือกัน แต่ละหมู่บ้าน เมื่อคืนนี้ เอาตำบักหุ่งไปสู่เขากินอุ๊ย เขาว่าเออคน เขาว่าตำบัก
คนเวียดคนฟิลิปปินส์มักหลาย
โอ้ยะ
ตำบักหุ่ง
ฟิลิปปินส์เวียด เขาว่าโอ้คนลาวเฮ็ดตำบักหุ่งก็บ่ได้คือกันเด้อแต่ละคนสูตรของแต่ละคนบ่ได้คือกันเขาว่าเอ้าแม่นซะบ่ เขาว่า yeah เขา they put different thing too คนแต่ว่าตำเขาตำเป็นแต่ว่ารสบ่ได้คือกันแต่ละคนเนาะ สูตรของใครของมัน
เป็นคนเฮ็ดเผ็ดจนกินหูพ้าหูพ้า
ข้อยเฮ็ดเผ็ดคือแล้วข้อยใส่หมักเผ็ด12หน่วยเมื่อคืน <laughs> ค่ะข้อยใส่เห็ดออกส้มส้มหวานๆ
กินเผ็ดหลายอยู่ไป
ส้ม
ทายหัว
ผู้ใดก็โอ้ย so good so good
ผักบัวพี่น้องกำลังนะ กำลัง
บ่ได้ปลูกกินหัวดอกปลูกไว้ลูก
สิ เอาอันนั้นอันนี้ลงเพราะว่ามันกำลังร้อนพี่น้อง มาก็เดือนห้า เดือนนี้ยังเดือนพฤษภา
ลืมเนาะเดือนลาวจื่อแต่เดือนฝรั่งนี่
ผักหอมมัน อันนี้คักเด้อผักหอมนี่กินกับข้าวปุ้นโอ้ย ผักบัว มีผักกันนะส้มพี่น้อง
อืมต้นส้มอันนี้นะตัวเล็กมาก
ผักอันนี้มันสิใบมันสิส้มไหม
ลูกสาวมักกินแต่ ข่อยบ่มัก มันส้มเกิน
ใบมันสิส้ม เขาสิไปกินกับพันป่าพันหยังวะ
กินกับลาบตัวเล็กกินกับลาบ
เนาะ
อืม บอกมันว่าคือบ่มาเฮ็ดสลัดกินลูก ใช่ว่าโอ้ยมันสิไปเข้ากันบ่กับครีมมันวะ
เก็บเต็มตาเลยผักกาดกินพี่น้องผักกาดขิว
อันนี้นะบ่ได้ปลูกหยังดอกปลูกไว้โลก ไปทำใส่กิน
โลกกินโลด ปลูกโลกกิน
บ่ได้ปลูกกินหัวดอก ปลูกกินต้น อยู่ห้านนะมัดหนึ่งนะใส่มีสี่อันมันบ่สี่ต้น มีสี่ต้นนะมัดหนึ่งนะดอนหนึ่ง
สิดอนหนึ่งได้นะ
ดอนปลาย
ดอนหนึ่งได้อยู่มือเจ้านะ
แต่ว่าเขาตัดใบมันออกเคิงหนึ่งแล้ว
เอ๊ะ ดอนหนึ่งนะฮะนะโอเค
เฮ็ดออมไก่ใส่ผักนั่นแหละ
เอามา ปลูกข้าวเดียวก็ได้กินโลดแต่มันยามหอนมาแล้ว
อันนี้มันจะเป็นหอมแดงของไทยเด้อพี่น้องแต่ว่าปลูกมันจะบ่มีมันจะออกดอกมามันแล้วมันบ่มีหัว แต่ว่าแซ่บแซ่บ
โอ้กินใบมัน
หอมแดงเขามาแต่ไทยมันเป็นหัวน้อยๆสามโป้เมยนะแซ่บ
ผักถั่วยาวเอาลงหรือว่าผักถั่วยาว
ลงละ
น่าสิปลูกผักถั่วยาวพี่น้อง
ลงทัวละ มันเกิด
พี่น้องมันก็ขึ้นมาโอ้สอยมันยางแล้วอยู่นี่
ใช้ขี้ไก่เด้อพี่น้องปลอดสารพิษ
ขี้ไก่สำเร็จรูป
ไก่สำเร็จรูปอะ
เขาสิไปอัดเป็นสำเร็จรูปเลยขี้ไก่ แต่ว่าสดเด้อ 100% นะขี้ไก่ โอเคพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเข้ามาชมมาคลิปลุงพล ขอบคุณหลายๆสำหรับ
ซื้อไม้มาตอกลูก
พี่น้องกด Subscribe ลุงพล ครับขอบคุณหลายๆบ๊ายบาย คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง
Give.